กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันขออนุญาตนำเสนองานวิจัยเรื่อง ศึกษาปัญหาการปฏิบัติงานสารบรรณของบุคลากรมหาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ สำหรับความเป็นมานะคะ เนื่องจากว่างานสารบรรณเป็นงานที่มีอยู่ทุกหน่วยงาน เพราะว่าการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่จำเป็นต้องมีการดำเนินงานเกี่ยวกับเอกสารทั้งสิ้น คณะผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะเลือกศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานสารบรรณของบุคลากรมหาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ ข้อ หนึ่ง เพื่อศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานสารบรรณของบุคลากรมหาลัยราชภัฏสุรินทร์ ข้อ สอง เพื่อนำเสนอแนวทางวิธีการแก้ไขปัญหาการปฏิบัติงานสารบรรณของบุคลากรมหาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ สำหรับเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง คณะผู้วิจัยได้ศึกษาแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวกับขอบข่ายของงานสารบรรณและแนวคิดเกี่ยวกับปัญหาการปฏิบัติงานสารบรรณค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการศึกษา คณะผู้วิจัยใช้วิธีการศึกษางานวิจัยเชิงคุณภาพ โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นการสัมภาษณ์ในงานวิจัยเชิงคุณภาพ ซึ่งผู้ให้ข้อมูลใช้วิธีการเลือกแบบเจาะจงนะคะ โดยเลือกเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับงานสารบรรณจากทุกคณะสำนักในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด หน่วยงาน หน่วยงานละสองคนนะคะ สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการสัมภาษณ์ คณะผู้วิจัยกำหนดประเด็นการสัมภาษณ์ออกเป็นสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดทำหนังสือราชการ ด้านที่สอง ด้านการรับและส่งหนังสือราชการ ด้านที่สาม ด้านการเก็บรักษาหนังสือราชการ ด้านที่สี่ ด้านการทำลายหนังสือราชการค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สอง เป็นการสนทนากลุ่มโฟกัสกลุ่มนะคะ ซึ่งผู้ให้ข้อมูลได้แก่ นักวิจัยคัดเลือกแบบเจาะจง ประกอบด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติงานสารบรรณจำนวนหนึ่งท่านนะคะ และเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานสารบรรณในแต่ละคณะสำนัก ในมหาลัยราชภัฏสุรินทร์จำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด หน่วยงาน สำหรับวิธีการจัดกิจกรรมสนทนากลุ่มโฟกัสกลุ่มนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมประเด็นเกี่ยวกับการสนทนากลุ่ม สอง ทำหนังสือเชิญผู้เข้าร่วม สาม การเก็บข้อมูลในระหว่างการสนทนากลุ่ม ทั้งนี้คณะผู้วิจัยจะทำหน้าที่ในการสนทนาด้วยตนเอง ขั้นตอนที่สี่ การวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ สำหรับผลการทดลองนะคะ จากการวิเคราะห์ข้อมูล พบว่าปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาการปฏิบัติงานสารบรรณของบุคลากรมหาลัยราชภัฏสุรินทร์ทั้งสี่ด้านมีดังนี้นะคะ ด้านที่หนึ่ง ปัญหาด้านการจัดทำหนังสือราชการ เสนอแนะให้มหาลัยราชภัฏสุรินทร์จัดให้มีการฝึกอบรมเกี่ยวกับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี และเสนอแนะให้บุคลากรผู้ปฏิบัติงานสารบรรณมีการวางแผนเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน และควรหมั่นศึกษา อบรมดูงานในงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำหนังสือราชการ ด้านที่สอง ปัญหาด้านการรับส่งหนังสือราชการ เสนอแนะว่าให้ผู้ปฏิบัติงานเพิ่มความรัดกุมในการตรวจสอบหนังสือ ประกอบกับผู้ส่งหนังสือ ควรเพิ่มความรัดกุมในการจัดส่งหนังสือ ก่อนที่จะนำส่งไปยังทุกหน่วยงาน ให้ตรวจสอบว่าเอกสารที่ส่งมาด้วยมีความครบถ้วนหรือไม่ หากเป็นหนังสือเร่งด่วน ควรมีการจัดส่งที่สำนักงานโดยตรง และควรมีการจัดลำดับความสำคัญการเสนอหนังสือ และเสนอแนะให้ทุกหน่วยงาน ควรมีการนำระบบการจัดจัดฐานข้อมูลเข้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบ พร้อมทั้งจัดอบรมให้แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะคะสำหรับด้านที่สาม ปัญหาด้านการเก็บรักษาและยืมหนังสือราชการ มีข้อเสนอแนะว่า ควรมีการนำระบบการจัดการฐานข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา เข้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อเข้ามาใช้ในการสแกนหนังสือ และจัดเก็บหนังสือ ในกรณีที่หน่วยงานใดยังขาดแคลนเครื่องสแกน ให้จัดทำดำเนินการขอจัดซื้อต่อมหาวิทยาลัยค่ะสำหรับด้านที่สี่ ปัญหาด้านการทำลายหนังสือราชการ มีข้อเสนอแนะว่า ให้มหาลัยควรมีการจัดอบรมให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องการจะทำลายหนังสือ และผู้ปฏิบัติงานควรหมั่นศึกษา หรือเข้าอบรมในงานที่เกี่ยวข้องกับการทำลายหนังสือค่ะ ขอบคุณค่ะ